เรามาดูแบบฝึกหัดบทที่ 11 นะคะ การวัดความยาวนะคะ แบบฝึกหัด 11.1 นะคะ การเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทนี่นะคะ ทับรูปสิ่งของที่ยาวกว่าหรือสูงกว่านะคะ แล้วก็มาดูทีละรูปกันนะคะ รูปนี้ก็จะ เป็นปากกานะคะ ยาวกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปนี้นะคะ ต่อไปก็ รูปนี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็รูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะคะ ทับรูปสิ่งของที่สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่านะคะ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ สั้นกว่านะคะ รูปช้อนนะคะ สั้นกว่านะคะ แก้วสั้นกว่านะคะ แล้วก็ รูปนี้สั้นกว่านะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะคะ ทับรูปที่มีความยาวเท่ากันหรือ สูงเท่ากันนะคะ เรามาดูคู่ที่ 1 นะคะ จะเห็นว่า ยาวเท่ากันนะคะ รูปที่ 2 นะคะ ไม่เท่ากันนะคะ รูปที่ 3 สูงเท่ากันนะคะ รูปที่ 4 ไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ เติมคำตอบนะคะ จากรูปนะคะ โจทย์ถาม สั้นที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดนะคะ จะเห็นว่าถ้าสั้นที่สุดก็ต้องเป็น ยางลบนะคะ ยางลบ แล้วก็ยาวที่สุดก็จะเป็น พู่กันนะคะ ต่อไป รูปนี้นะคะ คำถามอยู่ที่สูงที่สุดแล้วก็เตี้ยที่สุดนะคะ สูงที่สุดก็จะเป็น ขวดนี้นะคะ ขวด น้ำ กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เตี้ยที่สุดก็จะเป็นขวด น้ำ องุ่นนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 กันนะคะ เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุดนะคะ เรามาดูที่คำถามนะคะ กล่องดินสอสีชมพูก็คือกล่องนี้นะคะ แล้วก็กล่องดินสอสีเขียวก็คือกล่องนี้นะคะ แสดงว่ากล่องดินสอสีชมพู ยาวกว่า กล่องดินสอสีเขียวนะคะ ต่อไปคำถามที่ 2 นะคะ กล่องดินสอสีแดงก็คือกล่องนี้นะคะ แล้วก็กล่องดินสอสีฟ้าก็คือกล่องนี้นะคะ แสดงว่ากล่องดินสอสีแดงสั้นกว่านะคะ สั้น กว่า ต่อไปกล่องดินสอสีฟ้ากับกล่องดินสอสีเขียว ก็คือกล่องนี้กับกล่องนี้นะคะ แสดงว่า กล่องดินสอสีฟ้ากับกล่องดินสอสีเขียว ยาว เท่า กันนะคะ จะเห็นว่า ยาวกว่าเติมไปแล้วนะคะ สั้นกว่าเติมไปแล้วนะคะ ยาวเท่ากันก็ เติมไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือยาวที่สุดหรือสั้นที่สุดนะคะ จะเห็นว่ากล่องดินสอสีชมพูกล่องนี้นะคะ ก็จะ ยาวที่สุดนะคะ ยาว ที่สุด แล้วก็กล่องดินสอสีแดงก็จะเป็น สั้น ที่สุดนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 กันนะคะ เติมคำว่าสูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากัน สูงที่สุด หรือเตี้ยที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามนะคะ กระติกน้ำสีเขียวนี้นะคะ กับกระติกน้ำสีส้มนะคะ แสดงว่ากระติกน้ำสีเขียวสูงกว่านะคะ สูงกว่ากระติกน้ำสีส้มนะคะ ต่อไปกระติกน้ำสีเหลืองกับกระติกน้ำสีน้ำเงินนะคะ เหลืองกับน้ำเงินนะคะ แสดงว่ากระติกน้ำสีเหลือง เตี้ยกว่านะคะ เตี้ย กว่า กระติกน้ำสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปกระติกน้ำสีเหลืองกับกระติกน้ำสีเขียว เหลืองกับเขียวเนี่ยนะคะ จะเห็นว่า สูงเท่ากันนะคะ สูง เท่า กันนะคะ ต่อไปกระติกน้ำสีน้ำเงิน แล้วก็กระติกน้ำสีส้มนะคะ จะเห็นว่าคำตอบ สูงกว่าไปแล้วนะคะ เตี้ยกว่าไปแล้ว แล้วก็สูงเท่ากันก็ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือสูงที่สุดหรือเตี้ยที่สุดนะคะ ทีนี้กระติกน้ำสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็น สูงที่สุดนะคะ สูง ที่สุด แล้วก็กระติกน้ำสีส้มเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเตี้ยที่สุดนะคะ